คือซีกสุดท้ายอะที่มันแตกอะคือหมอบอกว่ามันอุดไม่ได้แล้ว แล้วคือเวลากินอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เข้าไปอุดซีกในอย่างเงี้ย รู้สึกมันปวดเหมือนมันแตกนานแล้วอะค่ะ มันก็เลยทำให้เป็นไซนัสด้วย ค่ะ ชื่อวรรณาพิพัฒน์พานุวิทยานะคะ เอ่อคือซีกด้านในอะค่ะ มันเหมือนแตก แต่ว่าอุดอุดมาหลายครั้งแล้วไอ้ทีนี้คือมันแตกมากหลังๆรู้สึกมันปวด มันปวดแล้วคือเวลากินอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เข้าไปอุดซีกในอย่างเงี้ย คือซีกสุดท้ายอะที่มันแตกอะคือหมอบอกว่ามันอุดไม่ได้แล้ว พอว่าเหมือนมันแตกนานแล้วอะค่ะ มันก็เลยทำให้เป็นไซนัสด้วย ก็ต้องพอถอนเสร็จก็ต้องรักษาไซนัสก่อนสามเดือน ถึงจะมาฝังราก เพราะตอนแรกไม่อยากถอนเหมือนแบบกลัว ต้องแบบฝังน็อตอะไรเงี้ย ก็เราก็กลัวว่าแบบมันคงเจ็บ ใช่ เพราะว่ามันแต่ของเคสของเราเนี่ยคือเราต้องปลูกกระดูกเลยนะคะ หมอก็ให้คำแนะนำว่าเราจะมีวิธีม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 ีทางเลือกให้ก่อนว่าหนึ่งสองเออเราจะทำแบบนี้ไหม ถ้าไม่ทำมันจะเป็นแบบไหน แล้วก็ถ้าทำแล้วมันจะได้แบบไหน คือก็จะมีทางเลือกให้ก่อน ตอนถอนนะมันไม่เจ็บอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมันฉีดยาชา แต่ตอนปลูกกระดูกอะตอนที่ทำไม่เจ็บ เพราะว่ามันมียาใช่ไหมคะ แต่พอสักพักหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกระดูกมันเข้าไปข้างในอะมันเริ่มมีอาการเจ็บ มันก็มีอาการเหมือนเจ็บฟัน แต่พอผ่านไปแบบเหมือนมันเข้าที่มันก็หายปวด ก็สืบมาหลาย ๆ ที่ที่นี่ก็โอเค ที่นี่มันจะมีสามราคาแบบถูกสุดกลางแล้วก็แพงสุด เราก็เลือกกลางๆอะนะคะ ใช่แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่คนไม่ไม่รักษารากฟันแล้วก็ไม่ใส่เพราะว่ามันจะมีแบบราคาค่อนข้างแพง แต่ว่าก็สืบมาหลาย ๆ ที่ที่นี่ก็โอเค ถ้าเกิดปล่อยไว้มันก็จะมีปัญหาตามมาอีกเยอะเลยเหมือนเราเนี้ยเหมือนแบบปล่อยไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจนแบบเป็นไซนัสแล้วก็พอเราถอนแล้วพอรักษาแล้วมันก็ไซนัสมันก็ดีขึ้น พอหลังจากเราทำใช่ไหมหมอก็จะนัดกลับมาดู ก็จะมีการติดตามอาการ สถานที่ก็สะอาดนะคะ คุณหมอก็ดูแลดีอะค่ะ ก็ขอบคุณที่แบบว่าดูแลดีอะค่ะ